อีกหนึ่งฟีเจอร์ที่น่าสนใจใน Photoshop CC 2021 นะครับ ก็คือ Depth Aware Haze นะครับ ซึ่งจะเป็นการใช้เทคโนโลยีของ AI เข้ามาช่วยเหมือนกันนะครับ โดยที่ฟีเจอร์ตัวนี้นะครับ จะจัดการเลือกขอบเขตของพื้นที่ที่เป็นฉากหน้าหรือเป็นวัตถุนะครับ หลังจากนั้นนะครับจะมีการเบลอฉากหลัง พร้อมกับเพิ่มไอที่เป็นหมอกนะครับ ใส่ลงไป ซึ่งจะช่วยให้เกิดมิติของภาพทำให้ภาพนั้นนะครับดูลึกลับแล้วก็น่าสนใจมากขึ้นนะครับสำหรับวิธีการนะครับทำได้โดยการคลิกไปที่เมนู Filter เลือกคำสั่ง Neural Effect นะครับ หลังจากนั้นนะครับ คลิกที่ปุ่ม Beta Filter นะครับ เลือกคำสั่ง Depth Aware Haze นะครับ หลังจากที่เราเลือกคำสั่งนี้แล้วเรียบร้อยนะครับ Photoshop จะจัดการแยกองค์ประกอบในส่วนที่เป็นฉากหน้ากับฉากหลังให้เราทันที โดยที่ฉากหลังนะครับจะมีการเพิ่มไอหมอกเข้าไปข้างในนะครับ เราสามารถเพิ่มนะครับให้หมอกนั้นมีความหนาแน่นมากขึ้นนะครับ หรือว่าจะลดให้หมอกเนี้ยจางลงไปก็ได้นะครับสำหรับตัวอย่างนี้นะครับ ผมจะเพิ่มนะครับให้หมอกเนี้ยนะครับดูหนามากขึ้นนะครับ ภาพก็จะดูลึกลับแล้วก็น่าสนใจมากขึ้นนะครับ ในส่วนของ Warm นะครับ ถ้าหากว่าเราปรับค่ามาทางด้านซ้ายนะครับ จะเป็นการปรับให้ฉากหลังหรือว่าไอหมอกนะครับ มีสีออกมาในโทนสีฟ้านะครับ หรือถ้าหากว่าเราปรับเข้ามาทางขวามือนะครับ ก็จะเป็นการเพิ่มโทนสีเหลืองหรือสีส้มเข้าไปทำให้ภาพเนี่ยดูอุ่นขึ้นนะครับ ตรงนี้เราก็สามารถปรับให้เหมาะสมนะครับ เมื่อเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คลิกปุ่มโอเค เราก็จะได้ภาพผลลัพธ์ลักษณะนี้นะครับ เมื่อคลิกซ่อน layer นะครับ ก็จะเป็นภาพก่อนปรับแต่งนะครับ และนี่ก็เป็นภาพหลังปรับแต่งนะครับ ก็จะเห็นว่ามีไอหมอกเกิดขึ้นด้านหลังนะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะปรับปรุงในเรื่องของแสงเงา แล้วก็โทนสีให้มีความสมบูรณ์ขึ้นได้นะครับ